ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ จะพาคุณผู้ชมมาชมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ quarter mile ของ BYD SEAL นะครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของทาง BYD ที่ r e v e Automotive เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยของเรา ทั้งหมดมี สาม รุ่นย่อยนะครับ Dynamic Premium และ Performance ที่เป็นตัวแรงขับเคลื่อน สี่ ล้อของเขานะครับ ในเรื่องของมินิตัวถังทุกคันแทบไม่ต่างกัน สี่พันแปดร้อยคูณหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ฐานล้อ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เรียกว่าไซส์ใหญ่แบบ D segment นะครับ Camry นะครับ Accord เลยทีเดียว น้ำหนักตัวรถทั้ง สาม รุ่นจะแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของอัตราเร่งนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าระยะการใช้งาน แล้วก็ออปชันบางอย่างที่แตกต่างกันด้วย เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆ ก่อนไปดูอัตราเร่งกันครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นหรือ Dynamic นะครับ เป็นมอเตอร์ขับหลัง สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย ใน เจ็ดจุดห้า วินาที ขับเคลื่อนได้ไกลสุด ห้าร้อยสิบ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แบตเตอรี่ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์อาว ชาร์จ ดี ซี ได้ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ ออปชันที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นนะครับ คือดิสเบรกที่มีครีบระบายความร้อน คาลิเปอร์แบบ floating ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วติดยาง จี ที ไม่มี Head Up Display พวงมาลัยกับเบาะหนังนะครับ จะเป็นหนังสังเคราะห์ เบาะไม่มีเมม ไม่มี lumbar support ไม่มี welcome seat ครับ แต่ก็จะได้หน้าจอกลาง สิบห้าจุดหก นิ้ว ได้หน้าจอเรือนไมล์ สิบจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ระบบฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อม Ionizer Air แบบ Dual Zone เหมือนกันนะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ย นอกจากล้อแม็กแล้ว แทบไม่ต่างกัน ภายในเองก็แทบไม่ต่างกันเลยครับ ที่รุ่นพรีเมียมนะครับ มอเตอร์ขับหลัง สามร้อยสิบสอง หรือตีเศษไปเนี่ยเป็น สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรได้นะครับ ศูนย์ถึงร้อย ใน ห้าจุดเก้า วินาที แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับ ทำให้ขับได้ไกลสูงสุด หกร้อยห้าสิบ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แบตเตอรี่ แปดสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์อาว ชาร์จ ดี ซี ได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ คือแรงสุดนะครับ คาลิเปอร์เบรกนะครับ จาก floating เปลี่ยนเป็นแบบ fix แล้วก็ดิสเบรกเนี่ย จากที่เป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนจะเป็นเพิ่มดิสเบรกแบบเจาะรูเข้ามาด้วย ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วครับ ยางที่ติดมาจะเป็น Continental เบาะหนังนะครับ พวงมาลัยจะเปลี่ยนเป็นหนังแท้ มี lumbar seat Memory Seat Head Up Display นะครับ กระจกด้านข้างตัวรถเนี่ยจะสามารถปรับองศาได้เมื่อเราถอยหลัง แล้วก็สามารถ Memory กระจกมองด้านหลังได้นะครับ ที่ด้านข้างของรถเนี่ยแหละ ส่วน Performance ครับ จะเป็นรุ่นเดียวที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive นะครับ มอเตอร์หน้า สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์หลังครับ สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร รวมกันแล้ว ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ศูนย์ถึงร้อย ใน สามจุดแปด วินาทีครับ แบตเตอรี่ไซส์เดียวกับรุ่นพรีเมียมเลย แปดสิบสองจุดห้าหก กิโลวัตต์อาว ชาร์จ ดี ซี ได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ระยะการขับเคลื่อนของรถในรุ่น Performance นั้นจะลดลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ได้อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง โช้คนะครับ ก็จะเป็นโช้คแบบ เอฟ เอส ดี มีระบบล็อกประตูป้องกันเด็ก มีระบบกระจายแรงบิด ควบคุมแรงบิดอัจฉริยะ เพื่อให้เหมาะนะครับกับรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อในการกระจายแรงบิดอย่างเหมาะสมนั่นเอง เอาแหละ ทั้ง สาม รุ่นรายละเอียดแตกต่างประมาณนี้ ต่อจากนี้ไปครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ และ quarter mile ของแต่ละรุ่นย่อยกัน แต่ที่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ คือในการทดสอบเนี่ยด้วยพื้นที่ที่ต่างกันนะครับ ตัวเลขอาจจะมีการ drift กันอยู่ครับ ในตอนที่เราทดสอบรุ่นพรีเมียมนะครับ มันจะมีฝุ่นอยู่ที่ผิวถนนครับ ทำให้มีอาการฟรีอยู่นิดหน่อย ก็ทำให้เสียเวลาไปนิดนึงนะครับ ส่วนตอนที่เราทดสอบในรุ่น Performance เนี่ย เราลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ทดสอบเส้นทางดูว่ามันลาดหรือเปล่านะครับ ไปสองรอบเลยทำให้ในรอบที่สามเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีจุดที่พละกำลังมันทอนลงนิดหนึ่งอัตราเร่งก็เลยทอนลงมาจากสองรอบแรกที่เราลองกันไป อธิบายกันอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะไปชมกัน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไลค์ Subscribe แชร์ และไปชมกันครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ สี่สิบ แปดสิบ ร้อย เฮ้ย เจ็ดจุดเจ็ดว่ะ
ไปไปไป
โอ้โห เฮ้ย เร็วขึ้นจริง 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 โอ้โหโอ้โห สาม สอง หนึ่ง โอ้ หมดสปอร์ตนะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย หกจุดสองสอง วินาทีนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้
โอ้
โอ้โห
ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบร้อย
เชี่ยมัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยแต่มันเนียน
โอ้โห ไปครับ ไปครับ โอ้หมดสปอร์ตนะ สี่สิบ
โอ้ย
หกสิบ
เฮ้ยแต่มันเนียน
แปด สิบ ร้อย ร้อย เฮ้ย เจ็ดจุดเจ็ดว่ะ ไปครับ ไปครับ โอ้โห เฮ้ย เร็วขึ้นจริง เร็วขึ้นจริง จุดสองสองวินาทีนะครับ
เร็วขึ้นจริง
และนั่นก็คืออัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ และ quarter mile ของ BYD Seal ทั้ง สาม รุ่นนะครับ อย่างที่เห็นเลยคือแม้จะนั่ง สอง มีสัมภาระเล็กน้อย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย ก็ถือว่าใกล้เคียงที่เคลมมากเลยนะครับ ใกล้มากๆเลยนะครับ อาจจะมีdrift กันนิดหน่อยถ้าใครที่ไปดูศูนย์ถึงร้อยของ CokeyP นะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องมือตรวจจับคนละแบบเนาะ ของโค้กเขาก็จะแบบนับถอยหลังแล้วต้องเหยียบ แต่ของผมเนี่ยจะนับจากการเคลื่อนตัวของรถนะครับ โดยใช้ดาวเทียมเป็นตัวจับการเคลื่อนตัว ก็จะมีdrift กันอยู่บ้างประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ BYD Seal นะครับจะมีจำหน่ายทั้งหมด สาม รุ่น Dynamic Premium และ Performance ครับ ราคาจำหน่ายออกเมื่อไหร่จะอยู่ใน description ด้านล่างเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับทั้ง สาม รุ่นนะครับ ฝากไปย้อนหลังนะครับ ดูคลิปลองขับของ BYD Seal นะครับ Dynamic กับ Premium เลือกรุ่นไหนดี และคลิปลองขับแยกของรุ่น Performance ด้วยบอกเลยว่าโหโคตรแรงแรงจริง ถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่ในการทดสอบศูนย์ถึงร้อยก็จะเห็นว่า
โอ้โห
โอ้โหมันแรงดึงมากนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ด้วย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ